ลดของเสียเพิ่มประสิทธิภาพ เริ่มจาก เอ ไอ ที่ใช้งานง่ายที่สุด ก็คือตัว CiRA Core นะคะ ซึ่งจะมีตัว Deep Train ในตัวเลย เราสามารถ train โมเดลของเราเนี่ยได้ในตัวโปรแกรมเลยนะคะนำ node Deep Train มาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ Import รูปจากโฟลเดอร์ที่เราเตรียมรูปภาพไว้นะคะ เสร็จแล้วทำการ label ได้ในตัวโปรแกรมเลยค่ะ จะ label แบบลากแบบนี้ หรือว่าจะทำเป็นกรอบแบบนี้ก็สามารถคลิกเดียวแล้วก็ทำการวาดกรอบได้อย่างง่ายดาย อ่ะเสร็จแล้วก็ทำการบันทึกค่ะ บันทึก Dataset อ่ะบันทึกภาพที่ crop นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำ Data ที่เราตีกรอบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมา train นะคะ อันนี้ก็ตั้งค่าตาม manual ของเขาได้เลยนะคะ ส่วน epoch เนี่ยจะลดเหลือ หนึ่งร้อย นะคะ เพื่อความรวดเร็ว เพราะ data เพราะว่า dataset เราก็เล็กนิดเดียวนะคะ อ่ะ train เสร็จแล้วเราก็ export จากนั้นการนำมาใช้นะคะ ก็จะมี node Deep Detect ค่ะ อ่ะแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เป็นโมเดลของเราเมื่อสักครู่ได้เลย แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ได้ตามต้องการนะคะ จากนั้นก็เอา node button ค่ะ แล้วก็ image file มานะคะ แล้วก็ node debug ค่ะ เพื่อนำมาแสดงผลภาพนะคะ โอเค เลือกรูปภาพ จากนั้นกด run ค่ะ ก็จะได้ผลดังนี้เลยนะคะ เปลี่ยนรูปภาพ แล้วก็กด run อีกครั้งค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ